คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่าสองขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ มา กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ BUFFALO WIN นะ BUFFALO WIN วายยังชนะได้เลยเพื่อน ค่าย pg มา ค่อยๆปั่นกันไปนะเพื่อน เพิ่ม bet ลด bet กันเอานะ ค่อยๆปั่นกันไปนะ นี่แค่สามช่องนะ ต้องเอา เอาให้เหมือนกันสามช่องนะเพื่อนนะ มองว่ายากก็ยากนะเพื่อนจะมองว่าง่ายผมว่ามันก็ง่ายนะ ก็ไม่ได้ยากนะ ค่อยๆปั่นไปเพื่อน ค่อยๆปั่นไปครับ มาแล้วครับ อืมอืม มาแล้วสามสิบหกบาท สามสิบหกบาท เอาไปเรื่อยดิ ไปเรื่อยดิ กริบ กริบเลยครับ มันจะไปยากอะไร มันจะไปยากอะไร สามพันเจ็ด สามพันเจ็ดห้าสิบ ก็ซื้อไปดิครับ ก็ซื้อไปดิครับ มันจะไปยากอะไร ไปครับ ไปดิครับ บู๊อะเพื่อน เราวัยรุ่นใจร้อนอยู่แล้ว เรามันวัยรุ่นใจร้อนอยู่แล้วเพื่อน มา ลงมาหนู ลงมาหนู ยังไง จะไม่ให้เลยอ่ะ จะไม่แจกเลยว่างั้นเถอะ ก็มาดิครับ มาแล้วเพื่อน มาแล้วครับ สองร้อยสี่สิบนะเพื่อน เหลือห้าสปินนะ และควายลงมาสองตัวนะจังหวะนี้ ยังไง ร้อยหกสิบบาท ทีหน่อย ลงทีหน่อยหนู สวย ลงทีหน่อย มา เอาโอเคก็ได้ ไปดิ ไปดิ ก็คูณไปดิ ก็คูณไปดิครับ พันสามนะเพื่อนนะพันสามนะ จังหวะนี้พันสามแล้วเหลืออีกสามสปินนะเพื่อนเรามาลุ้นต่อนะ ไม่มีอะไรนะอีกสองสปิน อื้อหือเลย สวย คูณสิบมาแล้วเพื่อน มาดิครับ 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 เฮ้ยโธ่ สองพันหกเพื่อน เลยนะกำไรนะกำไรนะ สปินหลังจากนี้เป็นกำไรนะเพื่อน เงียบ สี่พันสามนะเพื่อนเราซื้อมาสามพันกว่าบาทนะ ก็กำไรอยู่ดีอะไรครับ ก็กำไรอยู่ดีอะไรเพื่อนๆหกสองอ่ะ ก็หกสองอะครับ ลุ้นดีเหมือนกันนะเพื่อนนะลุ้นดีเหมือนกันนะ ก็มาดิครับ เอาไปดิไปดิ เจตลินปะล่ะ อืมอืม ต่อดิครับ ต่อดิครับ เอาแถวบ้านเล็กตองเอครับไปครับ ไปดิเพื่อนคูณสามไปแล้ว เอารับมาอีกสองร้อยสามสิบสี่บาทนะเพื่อนนะ ค่อยๆปั่นไปนะเพื่อนนะ เหมือนจะแจกดีอยู่นะเหมือนจะแจกดีอยู่นะ ผมว่าก็โอเคนะอัตราจ่ายเขาก็โอเคนะเพื่อนนะ ไปครับ ไปครับ เอาเยอะเปล่าเพื่อนเอาเยอะก็บวกอีกรอบมั้งเปล่า เอา แถวบ้านเรียกตองอ่ะเพื่อน พอดีถือตองคิงอะครับ ไป ขอคิงอีกแถบเลยขอคิงอีกแถบเลย ขอคิงอีกแถบเลย อือหือ สองร้อยสี่สิบนะเพื่อนนะ เอาละเข้า free spin ครับจังหวะนี้ อือหือ ผมว่ามันก็แจกง่ายอยู่นะเพื่อนอยู่ที่เรานะว่าจะไปต่อได้แค่ไหนนะ เนี่ย ผมกดแค่ไม่กี่ครั้งเอง สองร้อยแล้วมาทีสองร้อยสองร้อย เนี่ย เห็นปะ ก็ได้อยู่นะผมว่าได้อยู่นะเพื่อนนะ เนี่ยดูดิ แตกทุกปั่นนะเพื่อนแตกทุกปั่นนะเพื่อนเอ้าแล้วไปต่อได้คูณสาม ขออีกตัว เนี่ยสองร้อยแกเนี่ยหกหมื่นสามแล้วเพื่อน หกหมื่นสามแล้วอ่ะ มีให้ลุ้นทุกปั่นนะ มีให้ลุ้นทุกปั่นนะ ดูดิ มีลุ้นทุกปั่นนะเพื่อน คูณสี่นะ คูณห้าเข้าแล้วนะเพื่อน อือหือ เมื่อกี้ควายไม่เข้านะ เอ้าเข้า free spin นะเพื่อน ไปดิครับ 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 มาครับ และมาครับ จังหวะนี้ วายเข้ามาสองตัวอย่างนี้ครับ คูณสองเข้าไปแล้ว อือหือ ขออีกครับ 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 กำไรเห็นเพื่อนปล่อยเลย จังหวะนี้ปล่อยแฮนด์เลยเพื่อน นั่งกินน้ำเย็นๆให้ชื่นใจเลย ปล่อยแฮนด์รอเลยเพื่อน รอรับตังค์อย่างเดียวครับ เอ้าแล้วเจเข้าอีก คูณหกแล้วเพื่อน คูณหก และควายเข้าด้วย เจเข้าอีก ไป ไปต่อไอ้หนู ไปต่อ และฟรีไปอีก ยาวไป และเจ อื้อหือ พันหนึ่งอ่ะเพื่อน นี่คือกำไรนะเพื่อน นี่คือกำไรนะ ไป เหลืออีกแปดสปินเพื่อน ชิวเลย นั่งชิวเลย นั่งชิวเลยครับ ไม่ได้แฮกนะเพื่อน นี่ไม่ได้แฮกนะ ยังนะ นี่เอาเรียวๆให้ดูนะเพื่อน นี่เล่นเรียวๆเลย สังเกตยอดเงินนะเพื่อนนะผมจะแฮกนะ ผมจะเอายอดเงินออกนะ ไม่ต้องบวกเยอะครับ นี่คือกำไรครับ ไปครับ ไปครับ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน จี จี เจ็ดแปดเก้า นะ ปัดเศษก่อนนะเพื่อน จี จี เจ็ดแปดเก้า นะเพื่อน ไปลองเล่นดู มีโปรโมชั่นอยู่นะตอนนี้ ลองเข้าไปติดต่อสอบถามได้นะ แอดมินพร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ นะเพื่อน ไปครับ สำหรับวันนี้ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเพื่อน โอ้โห จะปัดเศษเศษก็มาอีกอะเนี่ย จะปัดเศษเศษก็มาอีกอะ เอาดูดิ ดูดิ ดูดิเพื่อน จะปัดเศษนะเนี่ย ฝากด้วยกันเพื่อน GG เจ็ดแปดเก้า นะ เข้าไปรับโปรโมชั่นกันได้นะ มีเทศกาลตรุษจีนนะ แจกอั่งเปาอยู่ไป ไปเล่นกันเพื่อน